แม่นกเตรียมบินกลับไทย และอยู่ไทยกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ลูกชายแบบถาวรค่ะ
ถาวรไหม ก็ถาวรนะคะ เดินทางพร้อมน้องเอมมี่กับน้องออสการ์เดือนหน้านะคะ ตอนนี้ยังพูดวันไม่ได้ด้วยเหตุผลว่าเอกสารเรื่องลูกข้อยมันยังไม่เสร็จทางหน่วยงานที่ เพราะว่าหยังข้อยต้องไปอยู่ไทยโดน ไปอยู่ยาวเลย ไปอยู่กับลูกเลยจ้ะ แต่ข้อยก็สามารถเข้าออกประเทศฟินแลนด์ได้อยู่ ไปในยุโรปได้ แต่ว่าข้อยจะไปใช้ชีวิตอยู่กับลูก ข้อยไป ไม่ต้องมาตามด่ากูนะว่า ไปเกาะลูกนี่ แม่ไปเกาะลูกมันคือสิบ่เป็นหยังดอก แล้วข้อยก็ยังบ่ได้เป็นง่อย ที่ข้อยสิเฮ็ดเวียกหยังบ่ได้
มื้อนี้นะคะ แม่นกได้ออกมาไลฟ์สด และพูดถึงกรณีดังกล่าว และได้บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้คุยกับลูกชายแล้ว โดยแม่นกนะคะได้ส่งข้อความ ก็คือได้โทรหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็ได้บอกว่า แม่ขอทำใจก่อน เดี๋ยวโทรกลับเนาะพี่น้องเนาะ และผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเพิ่นก็ได้ไลฟ์สด และบอกว่าคุณแม่เนี่ยก็ได้โทรมาหาเนาะ ก็ด้วยความเป็นแม่ ด้วยความเป็นแม่ที่เป็นห่วงลูก ก็เลยโทรมาหาลูก นี่คือสิ่งที่เฮ็ดให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยรู้สึกว่าเฮายังมีคนที่คอยอยู่เคียงข้าง นั่นก็คือแม่ แม่ตัดกันบ่ขาด ถึงแม้แม่กับลูกสิเคยทะเลาะบาดหมางกันมามากแค่ใด แต่ในมื้อที่ลูกมีปัญหา แม่ก็ฟ้าวโทรหาลูก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เปิดใจว่า คุณแม่ก็โทรมา โทรมาเพราะว่าด้วยความเป็นห่วง คุณแม่เป็นห่วงลูก ก็เลยโทรมานั่นล่ะพี่น้อง นี่ล่ะคำว่าแม่มันยิ่งใหญ่เสมอ และล่าสุดนะคะ แม่นก คุณแม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะคะ ว่าตอนนี้กำลังเตรียมที่จะกลับประเทศไทย พร้อมกับลูกๆนะคะ เพื่อที่สิมาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แต่ตอนนี้เนี่ยก็รอวีซ่าของลูกๆที่อยู่เมืองนอกนะคะ ที่อยู่ฟินแลนด์เนี่ยให้ผ่านก่อน แล้วก็สิกลับมาอยู่เมืองไทยแบบถาวร หลายๆคนก็สิตั้งคำถามว่า เอ๊ะ กลับมาอยู่เมืองไทยเนี่ย สิให้ลูกเลี้ยงหรือเปล่า แม่นกตอบแบบนี้ มันจะมีคนถามอยู่แล้ว คำถามนี้ แม่นกก็เลยบอกว่า มันบ่ผิด มันบ่แปลกที่ลูกสิเลี้ยงแม่เด้อพี่น้องเด้อ ลูกเลี้ยงแม่เนี่ยมันผิดตรงไหน คนอื่นเนี่ยลูกก็ยังเลี้ยง แม่นคนอื่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ยังให้โอกาส ยังเลี้ยงดู ยังดูแลอย่างดี และแม่คนเดียวเนี่ยทำไมลูกจะเลี้ยงไม่ได้ นี่คือคำเว้าของแม่นกนะคะ แม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ และแม่นกก็บอกว่า ข่อยบ่ได้เป็นง่อย บ่ได้พิการเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยก็ยังเฮ็ดงานได้อยู่ แม่นกบอกก็คือ แม่ไม่ได้เป็นง่อย ไม่ได้พิการ แม่ยังทำงานได้อยู่ แม่กลับมาหาลูกก็เพราะว่าแม่เนี่ยคิดฮอดลูก แม่มาอยู่นำลูกก็บ่แม่นว่าแม่สิบ่สร้างอิหยังเลย เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นยังมีร่างกายที่แข็งแรงอยู่ และเพิ่นยังเฮ็ดงานได้ และทุกคนก็เห็นเนาะว่าธุรกิจของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยมีเยอะแยะมากมาย และแม่เพิ่นมาซอยเฮ็ดธุรกิจเนี่ย มันก็บ่แปลก ให้แม่มาซอย มันก็สิไว้ใจได้กว่าคนอื่นซอยบ่ พี่น้องว่าบ่ ก็คือคุณแม่เนี่ยเพิ่นกลับมาอยู่กับลูกก็จริง แต่หลายๆ คนก็สิว่ามาเกาะลูกกิน มาเป็นภาระให้ลูก เพิ่นก็บอกว่าลูกเลี้ยงแม่คนเดียวเนี่ย มันบ่แปลกดอก เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย เพิ่นก็เลี้ยงคนอื่นก็ยังเลี้ยงได้ เพิ่นให้โอกาสช่วยเหลือคนอื่น อุ้มชูคนอื่น เพิ่นก็เฮ็ดได้ แล้วเพิ่นสิเลี้ยงแม่ของเพิ่นเนี่ย มันผิดตรงใด มันก็เป็นปกติที่ลูกสิเลี้ยงแม่อยู่แล้ว แต่มันก็สิมีพวกปากหอย ปากปู ปากกานั่นล่ะ มักแขวะ มักบอกว่า เอ๊ะ มาอยู่นี่จะให้ลูกเลี้ยงจั่งซั้นจั่งซี้ ลาวก็เลยบอกว่าลาวบ่ได้เป็นง่อยเด้อพี่น้อง ลาวยังย่างได้ ตีนมือลาวยังมีครบ ลาวกลับมาลาวก็เฮ็ดงานซอยลูกค่ะ ลาวบ่ได้กลับมานั่งๆ นอนๆ ดอก แต่ระดับแม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะพี่น้อง กลับมานั่งๆ นอนๆ ก็บ่มีไผว่า เพราะลูกลาวนั่นมีครบ มีเบิดซุอย่างแล้ว บ่ว่าสิเป็นทรัพย์สิน เงินทอง บ้าน รถ ที่ดิน ก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย ลาวมีเกือบทั้งเบิดแล้วพี่น้อง มันบ่จำเป็นดอกที่ว่าแม่ลาวต้องมานั่งเฮ็ดงาน แม่ลาวแค่ซอยเบิ่งธุรกิจก็ได้ ในเมื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ลาวขายของเนาะ แม่นกก็อาจสิซอยไลฟ์สดขายของ ขายแคบหมู ที่ว่าตอนนี้ก็คือแคบหมูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คืออร่อยมากนะพี่น้องเนาะ ที่ว่าเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็คือแคบหมูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แม่นกลาวก็อาจกลับมาไลฟ์สดเฮ็ดแคบหมู ขายแคบหมูกับลูกก็ได้ ขายผลิตภัณฑ์กับลูกก็ได้ แพ็คของให้ลูกก็ได้ คือลาวเฮ็ดได้เบิด คือลาวบอกว่าลาวน่ะยังแข็งแรงดี มือตีนลาวก็มีครบ ลาวบ่ได้ว่าสิมานั่งกินนอนกินอยู่ซื่อๆ ดอก อย่าสิว่าลาวน่ะสิมาเกาะลูกกิน มันบ่แม่นจั่งซั้น และถ้าสมมุติว่าลาวสิมาอยู่ซื่อๆ มาให้ลูกเลี้ยงเนี่ย มันก็เป็นปกติธรรมดามากพี่น้อง ผู้ใดก็เลี้ยงลูก สาวบัวแบ้ คันว่าสาวบัวแบ้มีหลาย มีส่ำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สาวบัวแบ้ก็ให้แม่สาวบัวแบ้อยู่ซื่อๆ บ่ต้องเฮ็ดหยัง ถ้าแต่ใช้ตังค์แล้วก็กินเที่ยวให้มีความสุขก็พอ เพราะตั้งแต่เฮาเกิดมานั่น แม่ก็เลี้ยงเฮามาคักแล้ว แม่ก็ส่งเสียเฮามาแบบเยอะแยะมากมายน่ะ มันนับบ่ถ้วนในความเป็นแม่ที่เพิ่นดูแลเฮามาตั้งแต่เฮาเกิดออกจากท้องแม่ ตั้งแต่เพิ่นอุ้มท้องเฮา 9 เดือน ตั้งแต่เฮาเกิดย่างคลานขึ้นมานี่ จนมาเป็นเฮาในมื้อนี้เนี่ย เพิ่นเบิดกับเฮาแบบบ่แม่นน้อยพี่น้อง แล้วเพิ่นก็เลี้ยงดูเฮามาอย่างดี แล้วเพิ่น ถ้าพวกเฮารู้จักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีหลี ก็ฮู้จักย้อนเพิ่นไปอยู่ฟินแลนด์กับแม่เพิ่น และแต่ว่าโตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็เป็นโตเองนั่นแหละที่ผลักดันตัวเองจนมาฮอดมื้อนี้ ก็เป็นเพิ่นที่มีความขยันมานะ จนทำให้โตเพิ่นเนี่ยมาถึงจุดๆ นี้ และ ณ มื้อนี้เพิ่นมีพร้อมทุกอย่าง เพิ่นมีพอที่สิซัพพอร์ตคนรอบข้างแล้ว ถ้าเพิ่นสิซัพพอร์ตแม่เพิ่น เพิ่นสิเลี้ยงแม่เพิ่นเพียงคนเดียว มันก็บ่ถึงว่าเป็นอิหยัง แล้วมันก็บ่ได้จนลงพร้อมพี่น้อง มันแฮ่งแต่มีขึ้นมีขึ้น เพราะธุรกิจของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอนนี้มัน มันเยอะแยะมากมายละ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิขยายธุรกิจพร้อมเนาะ เห็นเพิ่นกำลังสร้างโรงงานใหม่อยู่จังหวัดอุดร ก็กำลังสิขยายธุรกิจ เห็นบ่ว่าถึงแม่เพิ่นมาอยู่น่ะ มันก็ต้องมีแนวเฮ็ดอยู่แล้ว เพราะเพิ่นมีธุรกิจ แม่นกเพิ่นก็สิขายของ หยิบนั่นมาขาย หยิบนี่มาขายก็ได้ ด้วยความที่เพิ่นเป็นคนที่มีกระแสในโลกโซเชียล เวลาเพิ่นไลฟ์สดขายอิหยัง มันก็ขายง่ายพี่น้อง เนี่ยล่ะ มันเป็นสิ่งที่เฮาก็เห็นว่า นี่ แล้วผู้ใดก็สิไปว่าแต่ให้ลาวว่า เจ้าสิมาเกาะแม่อันลูกกินแม่นบ่ ยายอันนี้ คือลาวก็ตอบเลย มันต้องมีกระแสดราม่านี่ขึ้นมาแน่นอน ซึ่งแม่นกลาวก็ตอบเลยว่า เบิ่งเด้อ ร่างกายของลาวนี่แข็งแรงดี ถึงลาวสิกลับมาอยู่นี่ ให้ลาวมองลาวในแง่ว่า ลาวกลับมาย้อนลาวเป็นห่วงลูก ลาวกลับมาย้อนเฮาคิดฮอดลูก คิดฮอดประเทศไทย คิดฮอดลูก อยากมาดูแลลูก อยากมาอยู่กับลูกกับหลาน และหลานสองคนนั้นลาวก็บ่ได้เห็นแต่โดนแล้ว ลาวก็อยากกลับมาหาหลานคือกัน ลาวก็เอาลูกลาวมาอยู่นำ มันเป็นคือลาวเนี่ย ลาวบอกว่าลาวเนี่ยมีวีซ่าฟินแลนด์เนาะพี่น้อง ถึงลาวสิมาอยู่ไทยถาวร แต่ลาวก็สามารถเข้าออกประเทศฟินแลนด์ได้ เพราะว่าลาวมีวีซ่า ก็คล้ายๆว่าลาวเป็นอันได้สัญชาติคนอยู่หม่อนบ่ เพราะว่าลาวมีสามีเป็นคนอยู่นั่น แล้วลูกๆของลาวเนี่ยก็คือทั้งสองคนเนี่ยก็กลับมาอยู่นำอ้าย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เปรียบเสมือนอ้าย เพราะว่าถึงสิเป็นลูกคนละพ่อแต่ก็แม่เดียวกัน ก็เป็นพี่น้องกัน ก็อยู่นำกัน และแม่ลาวก็บอกลาวว่าลาวบ่ได้มาอยู่ซื่อๆแน่นอน ลาวบ่ได้มาเกาะลูกกินดอก ลาวน่ะมาเฮ็ดงานอยู่แล้ว ลาวสิมาเฮ็ดงานซอยลูก อาจสิเป็นไลฟ์สดขายของ มันมีตั้งหลายตำแหน่งที่แม่สามารถเฮ็ดได้ เว้นแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นลาวสิให้ยอมให้แม่ลาวเฮ็ดงานบ่ซั้นเถาะ พี่น้อง ลาวสิยอมให้แม่ลาวเฮ็ดงานบ่ เพราะว่าลาวก็อยากให้แม่ลาวอยู่อย่างสุขสำบายคือกัน ผู้ใดบ่มีลูกคนใดนะที่อยากให้พ่อแม่มานั่งลำบากอยู่ เอาอีหลี เอาตรงๆนะ ถึงความเป็นพ่อเป็นแม่ แต่น้อยๆเฮาอาจจะถูกเลี้ยงดูมาค่อนข้างลำบากแน่ ด้วยความที่บ้านเฮาบ่ได้มีส่ำคนอื่น แต่ถ้ามื้อนี้เฮามีมากขึ้น เฮามีหลายขึ้น เฮาพร้อมที่สิเลี้ยงพ่อแม่เฮาอยู่แล้ว เฮาบ่คิดที่สิให้พ่อแม่เฮาตกระกำลำบากดอก และมื้อหนึ่งผลจากการที่เฮาเลี้ยงดูพ่อแม่อย่างดี มันก็สิส่งผลให้ชีวิตเฮาเจริญขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ นี่เชื่อเลย เชื่อในบุญบารมีในการกตัญญูต่อบิดามารดาค่ะพี่น้อง